1 2 3
ปลาฉลามขึ้นบก
เอ้าทำไมปลาฉลามอ่ะ
ก็ดูจะเหมือนเป็นอุปสรรคเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ โค้ง 1715 นะครับ แล้วเราก็มาติดฝนที่นี่ครับ One Day Trip บ่อเกลือสะปัน จังหวัดน่าน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เราจะไปที่จังหวัดน่านนะครับ ซึ่งก็ได้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็เอารถเก๋งเนี่ยนะฮะไปฝากไว้ที่แม่นะครับ แล้ววันนี้ขับรถยนต์ของคุณแม่ไปนะครับ เนื่องจากว่ารถเก๋งนั้นเกิดอุบัติเหตุกระทันหันนะครับ โอเค วันนี้ทริปของเรานะครับ ก็จะพาเจ้าตัวน้อยมาด้วยนะครับ นี่อยู่ข้างหลังนะฮะนอนอยู่นะครับ น้อง DAONUEA นั่นเองนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะไปที่จังหวัดน่านนะครับ ปลายทางของเรานั่นก็คือสะปันนะครับ เส้นทางจะเป็นยังไง ซึ่งสภาพอากาศตอนนี้ก็คือ ฝนตกนะครับ โอ้โห ตกปล่อยๆนะฮะ ดูว่าถนนหมายเลข3หรือว่าที่จังหวัดน่านเนี่ย จะสวยงามแค่ไหนในคลิปนี้ Vlog ตลอดคลิปนะครับ ไปชมกันครับ โดยการเดินทางจากอำเภอปัวไปยังบ้านสะปันนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ 54 กิโลเมตรนั่นเองครับ
ตรงนี้ต้องชิ้นเล็ก
แล้วตอนนี้เราก็ ทานข้าวนะครับ ซึ่งขณะนี้เวลา 11:17 นาทีนะครับ กำลังจะขึ้น ดอยนะครับ อร่อยเลย
ๆแล้วคุณตัวน้อยก็กินด้วย
แล้วเด็กน้อยข้างหลังก็กินด้วยฮะ อร่อยจัง โอเค ไปต่อครับ
นั่นรถใคร อยู่ข้างหน้าเราอ่ะ
ลุงเบลหรือเปล่า
ตามเส้นทางนั้นก็จะโค้งแบบนี้เลยนะครับทุกคนครับ สุดยอดไปเลย นี่สูงๆนะครับ เราต้องขับรถด้วยความ ระมัดระวังนะครับ ในการ
ไม่หา
เดินรถ
วันนี้ก็นับ1 2 3ดิ
1 2 3
ปลาฉลามขึ้นบก
เอ้าทำไมปลาฉลามอ่ะปลาฉลามมันอยู่ในทะเลไม่ใช่เหรอคะ
4 5 6 จิ้งจกยัดไส้ด้วยไหมคะ
ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6เจ้ากระจกเข้าใช่
จิ้ง จะกระจกอะไรอะ
เข้าใช่เอาแอบเป็นไหม
จิ้งจกไม่ใช่เหรอ
ยักษ์กระจี้
จี้หัวใจ
หาเจ้า
อะไรอ่ะ เจ้าแมวตกบันได เพราะเจ้าหมีตัวนี้ ใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะครับ ก็ดูจะเหมือนเป็นอุปสรรคเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ฝนตกในระหว่างทางนะครับ ซึ่งทางนั้นก็ขึ้นเขานะฮะ ซึ่งชันมากๆเลยครับทุกคนครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ
เดี๋ยว
<laughs> เอา <laughs> เป็นไร เดี๋ยวจุดจอดข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ 1715 นะฮะ ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ โอเค ไปดูกันครับ ถึงแล้ว ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ โค้ง 1715 นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าอากาศดีมากทุกคน อากาศตอนนี้ราวๆ 19 องศาครับทุกคนครับ เย็นๆนะครับ โอเค ไปดูกันฮะ นี่นะครับทุกคนครับ แล้วนี่ก็คือวิวนะครับ 1715 นะฮะ สวยงามมากครับทุกคน ดูครับ นี่ มองกล้องหน่อย ก็ถือว่าโอเคใช่ไหมครับ นี่
อยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆเหรอ โอเค ได้ โอเค ไป โดยทางผ่านก็จะเป็นอำเภอบ่อเกลือนะครับ ก็จะเป็นบ่อเกลือสินเธาว์โบราณที่ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านนะครับ โดยบรรยากาศหมู่บ้านนั้นให้ความรู้สึก slow life แล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยนะครับ แล้วที่นี่นั้น เป็นบ่อเกลือภูเขาที่มีแห่งเดียวในโลกนะครับ โดยบ่อเกลือนี้เป็นบ่อเกลือที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ภายในหมู่บ้านเล็กๆ บนภูเขาของอำเภอบ่อเกลือ จะมีนักท่องเที่ยวมาเยือน ได้เที่ยวชมบ่อน้ำเกลือภายในหมู่บ้าน แล้วก็ชมวิธีการผลิตเกลือ นอกจากนี้ยังมีเกลือและผลิตภัณฑ์จากเกลือให้เลือกซื้อไปเป็นของฝากอีกด้วยครับ แต่ก็น่าเสียดายครับในช่วงเทศกาลหยุดยาววันเข้าพรรษานี้ เขาไม่ได้ผลิตเกลือหรือว่าต้มเกลือให้เห็นนะครับ อันนี้น่าเสียดายเลยครับ บ่อเกลือนะฮะ ที่นี่คือ บ่อเกลือโบราณนะครับ โอเค ตามสภาพนะครับ วันนี้คนค่อนข้างที่จะ เยอะนะฮะ เนื่องจากว่าตรงกับเทศกาลหยุดยาว นะครับ นั่นก็คือช่วง วันเข้าพรรษานั่นเองนะฮะ ก็สวยงาม นะครับ พาน้อง DAONUEA มาเที่ยวด้วยวันนี้นะครับ นี่ไงป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือป้ายบ่อเกลือสินเธาว์ภูเขานะครับหนึ่งเดียวในโลกนะฮะ จังหวัดน่านมีที่นี่ที่เดียวนะครับ โอเค ไปสะปันต่อครับ ไป ที่สุดของวิว เลิศ นี่แล้วนี่ก็ถึงแล้วนะครับ หมู่บ้านสะปันนะฮะ โอ้โห วิวสวยมากครับผมทุกคน สวยจริงๆครับ บรรยากาศโคตรดีบอกเลยเลยฮะ ว่าโคตรดีครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ นี่วิวข้างหลังผมนะฮะ มีทุ่งนาด้วยนะครับ แล้ววันนี้คือตลอดเส้นทางก็คือฝนตก แล้วพอถึงวิวจริงๆ ฝนไม่ตกนะฮะ โอเคเลยครับ ดูวิวข้างหลังครับ หลักล้านเลยนะครับ โคตรเท่ฮะ สุดยอดครับ นี่เขาก็กางเต็นท์กันแล้วครับ เห็นไหมฮะ นี่ตามนี้เลยครับผม โอเคครับ แล้วเราก็มาติดฝนที่นี่ครับ โอ้โห เนี่ย ฝนตกเลยนะครับ เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดนะฮะ แล้วก็ฝนตกนะฮะ โอเคเลย
ลมไม่โดนฉันเลย
<laughs> โอเค อ่ะ นี่ก็วัดสะปันนะฮะทุกคน ฝนตกด้วยครับ บรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้กำลังไปหาน้อง DAONUEA น้อง DAONUEA ฝากอยู่กับลุงเบล มาจิ๊บนะครับ ข้างล่างนะฮะ โอ้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ดูแล โอเค กำลังจะเดินลงไปหาแล้วนะฝนตกด้วยนะครับ อ่ะ ไป
มันลื่นอ่ะ
มันลื่นด้วยเดี๋ยวทางโอ้โห เปียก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  ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคไปละไปละ
โอ้ยรองเท้า
จะถึงแล้วนะครับ หยุดเวลานะคาเฟ่น้อง DAONUEA อยู่ที่นี่ เป็นไง อร่อยไหม อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ครับ แล้วก็ได้ทำการออกจากหมู่บ้านสะปันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เจอหลายบรรยากาศเหลือเกินนะครับ วันนี้มีทั้งแดด ทั้งฝน แล้วก็หนาวนะครับ โอ้โห มีหมอกด้วยนะครับ ร่างกายก็ปรับสภาพ คิดว่าน่าจะทันอยู่นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือถนนหมายเลข3นะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของถนนลอยฟ้าของที่น่านนี่เลยนะครับ หักศอกนะฮะ หักศอก สุดของแจ้พระเจ้าโจ ถึงจุดชมวิวนะจ้า โอเค งาน3คน โอเค พร้อม
1 2 3
1 2 3โคตรสวย ถึงแล้วครับ ถนนหมายเลข3น่าน เท่านี้เลยครับ ไม่มีอะไร คนเยอะมาก บ๊ายบาย ถึงที่พักแล้วนะครับ แสงทองรีสอร์ทนะครับ อยู่ที่เชียงกลางจังหวัดน่านนะฮะนี่นะฮะห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ติดกับน้อง DAONUEA นะครับ และข้างนอกก็โอ้บรรยากาศสดใสนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ทักทายหน่อยทักทายหน่อย สวัสดีหน่อยลูกสวัสดีหน่อยละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
ที่จะยิงที่ไปอินทานนท์
<laughs> น่ารักนะครับโอ้โหจะ4 ขวบแล้วนะฮะ3 ขวบกว่าๆนะครับ โอเคครับผมวันนี้พักผ่อนละไปบ๊ายบาย นี่ป้ายเล็กๆ